สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้นะคะแอดก็ได้นำแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ เรามาดูนะคะว่าจะมีเจ้าไหนกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่แนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพะหรือว่าอ้ายหมายสอพิมพะเนาะ เจ้านี้สำหรับผู้ที่แล้วนะคะ เข้าไหม เข้า แปด สี่ สอง ตัวล่างตรงๆนะคะ แล้วก็ได้เลขวิ่ง แปด ล่างด้วยเนาะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะ ได้มาแล้วนะคะ ในคลิปนี้มี สอง ฉบับเนาะอ่าให้มานะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะก็เป็นแนวทาง สอง ตัว สาม ตัวนะคะ สอง ตัวนะคะ เน้นอยู่ที่ ห้า สี่ ห้า เก้า นะคะ ให้กันอยู่ที่ หก สี่ หก แปด แล้วก็ หก เก้า นะคะ จัดหนักอยู่ที่ ห้า แปด นะ จัดหนักอยู่ที่ ห้า แปด นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะ ก็ให้วิ่งรูดอยู่ที่ห้ากับหกนะคะ แล้วก็แนวทางสามตัวนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ห้า แปด สอง ห้า เก้า แล้วก็ สอง หก แปด นะคะ ส่วนฝั่งขวานี้เนาะก็เป็นแนวทางที่เป็นชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นเขาบอกว่าชุดเจ้ามืออย่าอั้นเด้อนะคะ ก็ให้มาคือ ห้า แปด กับ ห้า เก้า นะคะ ห้า แปด กับ ห้า เก้า ระวัง ห้า เก้า เป็น ห้า หก ด้วยนะคะ เจ้านี้นะคะ ลุ้นกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนนะคะ ถ้ามีเพิ่มเติมแอดจะนำมาแบ่งปันกันทีหนึ่งนะคะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะ เรามาต่อกันที่แนวทางหลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์พีงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ ให้มางวดนี้นะคะ เจ็ด สาม เก้า นะคะ หลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์พีนะคะ เจ็ด สาม แล้วก็เก้าเนาะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะสำหรับงวดที่แล้วไม่เข้าเนาะใช่ไหมอ่างวดนี้จะเป็นยังไงเรามาลุ้นกันนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของปู่ฤาษีตาไฟให้โชคนะคะ เจ้านี้สำหรับคนที่แล้วนะคะ ก็เข้าเลขเด่นบนเก้าหลักร้อยแล้วก็หลักสิบบนใช่ไหมคะแล้วก็ได้ เก้า สี่ ใช่ไหม เก้า สี่ สอง ตัวบนตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะ ได้มา ชุดเด่นบนอยู่ที่ หก ห้า หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ ห้า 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 แปด ห้า เก้า แล้วก็ ห้า ศูนย์ นะคะ ส่วนชุดล่างนะคะก็จะมี สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด แล้วก็ สี่ เก้า นะ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด แล้วก็ สี่ เก้า นะคะสำหรับทางของปู่ฤาษีตาไฟให้โชคนะคะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะแนวทางของปู่ฤาษีตาไฟให้โชคนะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณทิศท่าตะโกนะคะ เจ้านี้นะคะให้มาเป็นแนวทางบนล่างเนาะเขาบอกว่าเด่นบนล่างอยู่ที่ ห้า กับ สอง นะคะ ให้ สอง ตัวมาคือ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สอง หก นะคะ อ่าลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะ ทิศท่าตะโกนะ ต่อกันที่แนวทางของคุณน้อยคอนหวันนะคะ เจ้านี้นะคะก็ให้มาเป็นแนวทางบนล่างนะคะอ่างวดนี้นะคะก็จะมี สี่ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดสองสาม สองสาม แปดห้าสาม ห้าสาม เจ็ดห้าสี่ ห้าสี่ เจ็ดสี่สาม แล้วก็สี่สามนะคะสำหรับงวดนี้นะลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของคุณน้อยคอนหวันจะเข้าหรือไม่นะคะสำหรับแนวทางเลขฝันนะคะ แอดยังไม่ได้ฝันเป็นตัวเลขเลยนะคะ ก็ ฝันว่า ฝันว่า รถนะคะได้ขับรถนะคะรถปิกอัพเรานี่แหละ ก็ ขับไปขับไปนะคะ ลงมาจากรถเฉยเลยนะคะแล้วก็วิ่งตามรถนะคะวิ่งตามรถ พอสักพักหนึ่ง รถก็ จมน้ำไปนะคะ รถก็จมน้ำไป แล้วก็แอดก็ แอดก็ได้ ยกรถขึ้นมาโดยใช้มือซ้ายมือเดียวนะคะยกรถขึ้นมาโดยใช้มือซ้ายมือเดียวนะ แล้วทะเบียนรถของแอดนะคะก็คือ แปด สอง สาม สาม นะคะแปด สอง สาม สาม นะอันนี้เป็นแนวทาง ฝันนะคะนี่คือทะเบียนรถนะ อืม มีท่านหนึ่งนะคะบอกว่าแอดฝันหรือยังนะคะแอดฝันแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ฝันแบบว่าเป็นตัวเลขนะคะ วันสองวันนี้จะฝันหรือไม่ถ้าฝันแอดจะ เล่าความฝันให้อีกทีนะคะ แอดก็ไม่รู้นะคะว่า หวยจะออกตอนไหนถ้าแอดฝันแอดก็จะลงให้แต่ถ้าแอดไม่ฝันก็ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะ ลงอะไรให้นะใช่ไหม อ่า ผ่านนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับเลขฝันนะคะแอดก็แบ่งปันนะคะไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของพี่ใหญ่นะคะเจ้านี้นะคะงวดนี้สิบหกธันวาคมนี้ให้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับห้านะคะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับห้านะคะให้สองตัวมาคือ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แล้วก็แปด เจ็ดนะคะส่วนในทางสามตัวนะคะก็จะมี สาม หนึ่ง ห้า สาม แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง แล้วก็ ห้า แปด สาม เนาะอ่าลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่ในทางของพี่ใหญ่นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางเจ้านี้เลยนะคะเจ้านี้เป็นแนวทางที่แอดนำเสนอบ่อยมากนะคะไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าแอดก็พยายามนำเสนอเจ้านี้เนาะ <laughs> เพราะว่าเจ้านี้นะคะเป็นเจ้าที่เคยเข้า หลายๆงวดนะคะแอดก็จะลงให้เรื่อยๆเผื่อว่ามีใครตามอยู่นะเจ้านี้นะคะให้มางวดนี้นะคะสามตัวบนนะคะก็จะมีหก สี่ แปด หก สี่ เก้า แปด หก สาม แล้วก็แปด เก้า สามนะคะส่วนในทางสองตัวล่างนะคะก็จะมี หนึ่ง ห้า สอง ห้า เก้า ห้า แล้วก็เก้า หกนะคะรักตัวไหนชอบตัวไหนก็จัดกันไปเลยนะคะรักแนวทางไหนเจ้าไหนก็ตามเจ้านั้นนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณนิวตันหรือว่านิวตันนะคะ เจ้านี้นะคะก็ให้มานะคะเป็นแนวทางสองตัวสามตัวแล้วก็เลขวิ่งนะคะสองตัวนะคะก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้านะคะสามตัวนะคะก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ สี่ หางเดียวนะคะแล้วก็ตัดซื้อคือ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สี่นะส่วนใครนะคะที่ชอบวิ่งนะคะก็ให้วิ่งอยู่ที่ศูนย์กับสี่นะคะสำหรับเจ้านี้นะคะคุณนิวตันนะคะ เรามาต่อกันที่เจ้าใหม่ที่แอดไปเจอมานะคะใช่ไหมแอดลงไปหรือยังคะเจ้านี้ไม่ทราบว่ามีใครตามอยู่ไหมคะเจ้านี้ มีใครตามหาอยู่ไหม อันนี้แอดไปเจอมานะคะก็เลยมาฝากกันนะคะให้มาเป็นทางสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะสามตัวก็จะมี ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด สอง แปด สาม สอง แปด สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สาม แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ห้านะคะส่วนสองตัวนะคะก็จะมี แปด สาม แปด เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ แล้วก็สี่ สองเนาะอ่าลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะเผื่อว่ามีใครตามหานะเจ้านี้นะคะ อ่าเรามาปิดท้ายเลยกันที่แนวทางเลขดับของคุณต่อกฤษณะนะคะเจ้านี้เป็นแนวทางเลขดับล่างเนาะสำหรับดับล่างงวดนี้เขาบอกว่าให้ดับล่างอยู่ที่ศูนย์นะคะให้ดับล่างอยู่ที่ศูนย์นะคะสำหรับงวดนี้นะลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่นะคะ อ่า ค่ะแอดก็ต้อง ขอบคุณนะคะแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเรานะถ้าท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญเลยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะกดกระดิ่งที่มีวงเล็บนะคะจะได้อ่า คลิปจะได้ไปเด้งที่หน้าจอของท่านเลยนะคะแต่ว่าเออ คลิปนี้มาแล้วนะอะไรประมาณนี้นะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีมีลาภนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ